นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับการใส่ท่อยางระบายไอระเหยน้ำมันเครื่อง หรือว่าท่อหายใจของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ตระกูลนูโวมิโอฟีโน่นะครับ สืบเนื่องจากว่ามีอยู่หนึ่งคลิปเนี่ยนะครับมีท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยมาถามครูว่า ไอ้ท่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเสียบเข้าไปตรงส่วนไหนของหม้อกรองอากาศคือเขาหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูเนี่ยนะครับ วันนี้มันเป็นเช้าวันจันทร์ที่18กันยายนนะครับ โดยส่วนของนักศึกษาของครูเนี่ยนะครับหรือนักเรียนครูเนี่ยเช้าเนี่ย ครูก็ให้ฝึกปฏิบัติงานนะครับถอดใส่วาล์วนะครับ โดยมีฝาสูบเนี่ยให้เขาฝึกถอดใส่วาล์วเนี่ยอยู่2ฝา เป็นฝาสูบรถยนต์1ฝา แล้วก็อีกฝาหนึ่งเป็นฝาสูบมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นนักศึกษานะครับจากเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ ก็ มา ขออนุญาตใช้สถานที่และเครื่องมือนะครับ เพื่อจะทำการผ่าเครื่องรถ Honda Night 110 นะครับนั่นคือท่านเจ้าของรถนะครับคุณประสมนะครับ โอเคนะทีนี้มาดูงานของเราครับนะฮะ เดี๋ยวครูขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเอาเฉพาะรถ Yamaha Nouvo Mio Fino นะครับ นะฮะ ส่วนยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็ต้องว่าไปตามหน้างาน ให้เราสังเกตนะครับว่าที่ตรงฝาครอบเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ ตรงฝาเนี่ย มันจะมีท่อโผล่ขึ้นมาอยู่หนึ่งท่อ ซึ่งในคันเนี้ยอุปกรณ์ส่วนควบเขาเนี่ยยังครบสมบูรณ์อยู่ มันก็จะมียางเนี่ยนะครับเป็นฉนวนกันความร้อนกันให้อยู่ โดยส่วนใหญ่ที่ครูเจอเนี่ยนะครับก็คือไอ้ท่อยางเส้นเนี้ย นะ ท่อยางระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องหรือเราจะเรียกว่าท่อหายใจแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับ พอผ่านการใช้งานเนี่ยมันก็จะปริกรอบแตกไปตามอายุการใช้งาน เสร็จเรียบร้อยส่วนใหญ่ที่ครูเจอก็คือว่า <coughs> เขาจะไม่ได้หาท่อตรงรุ่นมาใส่ให้ เขาก็จะหาพวกท่อยางพวกสายน้ำมันเบนซินอะไรธรรมดาเนี่ยมาทำการสวมลงไปตรงนี้ เนี่ยสวมลงไปตรงเนี้ย แล้วปลายเนี่ยนะครับคือเขาก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับ ถ้าเรารู้ว่าไอ้ท่อเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรนะครับ เราก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้น ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นท่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่มันระเหยกลายเป็นไอเนี่ยนะครับมันก็จะมีสารพิษเนี่ยเจือปนออกมา เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเมื่อเราไม่เอาปลายท่อของมันเนี่ยสวมกลับเข้าไปตามตำแหน่งที่มันควรจะเป็น ก็เท่ากับว่า ผู้ใช้รถคันเนี้ย เวลารถของท่านติดนิ่งๆอยู่กับที่เนี่ย ท่านก็จะสูดดมเอาไอระเหยน้ำมันเครื่องที่มันเป็นสารพิษเข้าไปสะสมในร่างกายของท่าน พอนานๆเข้าตัวของท่านเองเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคของระบบทางเดินหายใจ นะ เวลาครูซ่อมรถให้กับชาวบ้านซ่อมให้กับลูกศิษย์ นอกจากงานที่ออกไปมันจะต้องถูกต้องแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาเราซ่อมรถก็คือเรื่องสุขภาพของตัวเราเองคนซ่อม แล้วก็เรื่องของสุขภาพของคนใช้รถด้วย นะ เราขยันทำมาหากินมีเงินเก็บมากมายเลยแต่สุดท้ายเราไม่ได้ใช้เงินเพราะว่า สุขภาพของเราเนี่ยหมดไปกับเรื่องการซ่อมรถ คนเป็นช่างต้องสูดดมเอาไอระเหยน้ำมันเบนซิน ไอระเหยน้ำมันเครื่องฝุ่นละอองผ้าเบรก ไอระเหยน้ำกรด ควันจากท่อไอเสียนะสารพัดพิษ นะครับ เพราะนั้นถ้าซ่อมรถเป็นเนี่ยนะครับคือต้องรักสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ยต้องรักสุขภาพของลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ท่ออันเนี้ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้คือท่อตรงรุ่นของมันนะครับจะเป็นท่อลักษณะอย่างนี้ นั้นตรงปลายตรงนี้ ตรงที่ครูจับตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะพี่ปุ้ยมาจับท่อให้หน่อย <coughs> พี่ปุ้ยไปอยู่ฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นตรงปลายตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันจะต้องสวมเข้ากับตรงฝาตรงนี้คือครูชี้ตำแหน่งก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาประกอบจริงๆมันจะต้องจัดตำแหน่งนะครับเนี่ยตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยตรงนี้ เสร็จแล้วในรถจริงๆเนี่ยนะครับตรงฝาครอบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย มันก็จะมีเหล็กเป็นห่วงอยู่อันนึงแต่คันเนี้ยเขาไม่มีมานะครับ เขาไม่มีห่วงล็อกตัวนี้มาตัวท่อระบายไอระเหย ส่วนปลายท่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องมันจะสวมเข้าไปกับหม้อกรองตรงจุดนี้ นี่นะครับมันจะสวมเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับไอตอนดึงออกเนี่ยมันดึงออกง่าย แต่ตอนเวลาใส่เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตัวเรือนหม้อกรองมันอยู่ลักษณะอย่างนี้เอาจับตัวเรือนหม้อกรองให้หน่อย เนี่ยนะครับเราจะมองไม่เห็นเราจะหาไม่เจอนะครับนี่มันจะอยู่ไปตรงที่นิ้วครูชี้ตรงนี้นี่ ไม่ต้องหันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ข้างๆเนี้ยมันเนี่ยตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะโดนขามันยึดหม้อกรองเนี่ยบังอยู่ แล้วถึงแม้ว่าท่านจะรู้ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราจะใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันจะใส่ลำบากเพราะว่ามันก็จะติดเฟรม ติดก๊อกน้ำมันติดไอตัวเนี่ยบังโคลนหลัง เนี่ยนะครับก็จะใส่กลับไปยากหน่อยนึงนะครับ โอเคนะทีนี้เราดูต่อไป ตรงท่อนี้นะครับนี่นะที่ครูชี้ตัวนี้ นี่คือท่อเสียบเข้าของไอระเหยน้ำมันเครื่อง ส่วนท่อเนี่ยตัวบนเนี่ยเวลาที่ครูซ่อมรถให้ชาวบ้านเนี่ยอันนี้คือเจอประจำนะครับ พวกจะไปถอดตัวนี้ออก นี่นะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือวาล์วเติมอากาศเพื่อทำให้ไอเสียเนี่ยมันเจือจางลง นะมันไม่สามารถทำให้เสียสะอาดได้นะครับแต่ทำให้ ไอปริมาณไอเสียเนี่ย มันเจือจางลงนะฮะข้างในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นลีดวาล์วตัวหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีท่อเนี่ย ที่นิ้วครูชี้อยู่เนี่ย มันก็จะสวมเข้ากับท่อตรงนี้นี่ตรงนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่ครูเจอประจำเลยก็คือรถที่ทำมาจากข้างนอกหรือพวกรถวัยรุ่นเนี่ยเขาจะถอดตัวนี้ทิ้งไป พอถอดตัวนี้ทิ้งไปปุ๊บ ไอ้ท่อตัวเนี้ยหรือรูตัวเนี้ยเขาไม่ได้อุด เมื่อเขาไม่ได้อุดนั่นก็หมายความว่าสิ่งสกปรกน้ำเนี่ยสามารถเข้าทางนี้ได้โดยไม่ได้ผ่านทางด้านหน้าไส้กรองอากาศ เพราะนั้นไส้กรองอากาศของท่านก็ไม่สามารถกรองสิ่งสกปรกได้ 100% ทำไมถึงไม่ 100% ล่ะครับครูก็ในเมื่อผมใส่ไส้กรองอากาศใหม่ของแท้ เพราะอากาศส่วนหนึ่งนี่ไงมันมาเข้าจากรูตรงเนี้ยที่นิ้วครูชี้อยู่เนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเมื่อท่านถอดตัววาล์วเติมอากาศออกไอ้รูเนี่ยท่านก็จะต้องอุด ส่วนท่านจะใช้อะไรอุดอันนี้ก็เรื่องของท่าน นะครับ ส่วนไอ้ท่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันนะครับถ้าท่อยางเดิมมันขาด แล้วท่านก็ไม่หาท่อยางตรงรุ่นมาใส่ ท่านใช้วิธีหาท่อน้ำมันสายน้ำมันแค่มาเสียบแล้วก็งอโค้งทิ้งลงเนี่ย ตรงเนี้ย ขี้ฝุ่นมันก็เข้าได้เหมือนกันน้ำมันก็เข้าได้เหมือนกันถ้าไม่ใช้จริงๆก็ต้องสมควรที่จะอุดมันไปซะ นะแต่อย่างที่ครูบอกว่า ถ้าเรารู้ว่าท่อแต่ละท่อมันมีความสำคัญอย่างไร ชีวิตเราสุขภาพเราเรายังรักแล้วทำไมเราไม่ห่วงสุขภาพของเจ้าของรถเขาบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าของรถเขาบอกว่าเรื่องของกูกูจะตายจะยังไงก็ได้มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูก็จัดให้เหมือนกัน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราก็พยายามหาอุปกรณ์ส่วนควบเนี่ยมาใส่ให้ครบ เวลาเราหามาใส่เราก็คิดตังค์คิดเงินเขาไปเพราะว่าอะไหล่พวกนี้เราไม่ได้ผลิตขึ้นมาเองนะครับจะได้เข้าใจให้ถูกต้องไปในแนวทางเดียวกัน ทีนี้ดูต่อไปนะครับ ไอ้ท่อตัวเนี้ยตัววาล์วเติมอากาศที่ครูบอกเนี่ยของรุ่นนี้นะฟีโน่ตัวนี้นะฟีโน่เกแยกเนี่ย คือสวมเข้าตรงนี้นะนี่ปลายนี่คือสวมเข้าตรงนี้ ส่วนไอ้ปลายท่อตรงเนี้ยเนี่ยนะครับปลายท่อเนี่ยเดี๋ยวครูพาไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ ปลายท่อยางของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมาสวมอยู่กับตรงนี้นะครับนี่พี่ปุ้ยถือให้หน่อย นี่นะปลายเนี่ยจะมาสวมเข้ากับคอท่อไอเสียตรงนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราถอดตัววาล์วเติมอากาศตัวนี้ออกไปเราจะไม่ใช้ นะถ้าจะไม่ใช้นะครับอย่างที่ครูบอกว่าไอ้ท่อตัวเนี้ย ต้องอุด ส่วนท่านจะใช้อะไรอุดก็เรื่องของท่านนะครับ ส่วนตรงท่อที่มันงอมาเพื่อรับท่อยางตัวเนี้ย เนี่ย ก็ ถ้าท่านไม่ไปตัดแล้วอุดท่านจะหายางขาโต๊ะยางหัวหมวกอะไรก็ได้มาสวมปิดอุดเอาไว้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่อุดเอาไว้เวลาติดเครื่องเนี่ยไอเสียเนี่ยมันจะพ่นย้อนออกมาตรงนี้ด้วย มันก็จะมีเสียงท่อไอเสียดังแปลกๆแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยก็จะสูดดมเอาควันพิษจากไอเสียเข้าไปทุกวันทุกวัน เนี่ย เพราะนั้นก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ชีวิตใครใครก็รักตัวเองก็ยังห่วงรักตัวกลัวตายเหมือนกันนะครับ ก็ห่วงสุขภาพของลูกค้าที่เขามาขอรับบริการที่ร้านเราด้วย นะครับ ส่วนอธิบายบอกแล้วถ้าเขาจะไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นะ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ